แบบร้องไห้อะ
เออ
น้องเป็นคนที่แรงเยอะ น้องเป็นนักกีฬาวอลเลย์ด้วย
เออ
เล่นแบดด้วยอะไรเงี้ย
มิ้นท์ รัญชน์รวีเผยน้ำฟ้าร้องไห้หนักมาก รู้สึกผิดทำเก๋ไก๋ล้ม จากกรณีดราม่ากับงานเกิร์ลคัพของทางช่อง สาม ช็อตเล่นแชร์บอลของน้ำฟ้าธัญญภัสร์และเก๋ไก๋สไลเดอร์ ช็อตนั้นน้ำฟ้าแย่งลูกบอลทำให้เก๋ไก๋ล้ม จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเล่นแรงไปไหม แต่ในขณะเดียวกันน้ำฟ้าเองก็ได้ออกมาขอโทษเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วทั้งคู่เคลียร์กันเข้าใจด้วยดีล่าสุดสาวสวยมิ้นท์รัญชน์รวีได้ออกมาเผยถึงเรื่องดราม่าดังกล่าวว่า มิ้นท์รัญชน์รวีวอนหยุดดราม่าน้ำฟ้าเก๋ไก๋แค่เกมกีฬา มิ้นท์เองก็มีช็อตที่ทำให้เก๋ไก๋ล้มเช่นกัน ก็ได้โทรไปคุยและเคลียร์กันแล้ว ทั้งน้ำฟ้าและเก๋ไก๋ และมิ้นท์รัญชน์รวีเผยว่าทั้งเก๋ไก๋สไลเดอร์และน้ำฟ้าธัญญภัสร์ทั้งคู่ก็เห็นดราม่าแล้ว ทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเคลียร์กันคุยกันขอโทษกันไปแล้วเรียบร้อยขณะเดียวกันมิ้นท์รัญชน์รวีเผยว่าน้ำฟ้าร้องไห้หนักมาก ร้องไห้หนักขอโทษเก๋ไก๋รู้สึกผิด ที่เกิดดราม่าและก็วอนทุกคนเห็นใจทุกคนพยายามเล่น entertain ให้แฟนๆ ได้สนุกไม่อยากให้มีดราม่าดังกล่าว เราไปฟังเสียงของสาวมิ้นท์รัญชน์รวีพูดถึงประเด็นดราม่ากันค่ะ
คือจังหวะที่หันไปดูใช่จังหวะที่หันไปดูก็คือเหมือนพี่เก๋ไปนอนลงพื้นแล้ว
ของเราเล่นด้วย อืม
ก็มีช็อตที่มิ้นทำพี่เก๋ล้มเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่แล้วแบบหนูก็เพิ่งเห็นเราเราก็ไม่รู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นก็คือก็ได้ทักไปหา
เออ อืม
ก็ก็ได้คุยกับพี่เก๋เหมือนกันแล้วก็คุยเรื่องน้ำฟ้าด้วย
เออ
ทักไปหาพี่เก๋แล้วก็น้ำฟ้าเหมือนกันทั้งทั้งคู่คือแบบ ก็ได้เห็นดราม่าเหมือนกันแต่ทั้งคู่คือแบบไม่ได้คิดอะไรเลย
อา
ห้องน้ำทั้งกับน้ำฟ้าแล้วก็พี่เก๋แล้วก็น้องก็ได้ขอโทษอีก
อืม
คือขอโทษตลอดแล้วน้องรู้สึกผิดมากแล้วจนแบบร้องไห้อะ
อืม เออ
น้องเป็นคนที่แรงเยอะ น้องเป็นนักกีฬาวอลเลย์ด้วย
เออ
เล่นแบดด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วจังหวะนั้นอะคือน้องไม่รู้สึกตัวจริงๆ แล้วก็พี่เก๋ตัวเล็ก
อืม
แล้วก็แบบตัวเบาด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยก็จริง ๆ อยากให้เห็นใจค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ทุกคนคือเหมือนเป็นพี่น้องกันเราเล่นกันแบบ คือเราพยายามแบบ entertain แล้วก็เล่นแบบแต่ละสีให้แบบสนุกส